สวัสดีครับผม KPCP นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการวัดตัว เพรสเชอร์สวิตช์ นะครับผม ที่เราจะเจอกันนะครับก็คือจะอยู่กับตัวปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับผมอันนี้นะครับ ตัวสีเทากับสีดำในลักษณะนี้นะครับผมก็คือ เพรสเชอร์สวิตช์ นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการตรวจเช็คนะครับว่าเราตรวจเช็คยังไงนะครับว่า ตัว เพรสเชอร์สวิตช์ ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้สมมติว่าปั๊มน้ำอัตโนมัติของเราไม่ทำงานนะครับผม เราก็ลอง มาตรวจเช็คดู เพรสเชอร์สวิตช์ นะครับผมว่าใช้งานได้หรือไม่นะครับผม โดยที่ผมจะใช้ตัว มัลติมิเตอร์นะครับผมทั้งสองแบบเลยนะครับก็คือแบบอนาล็อกแล้วก็แบบดิจิตอลนะครับผม โดยเดี๋ยวเราใช้เป็นแบบอนาล็อกกันก่อนนะครับผม ก็คือง่ายๆเลยนะครับผมเราจะทำการตั้งนะครับไปที่ย่านวัด ตัว buzzer นะครับผมอันนี้นะครับที่เป็นรูปเสียงนะครับผมเราก็หมุน selector มาทาง ตัว buzzer นี้นะครับผม วัดง่ายๆนะครับผม แล้วก็ลองแตะกันดูอันนี้นะครับก็คือเราก็จะได้ยินเสียงตี๊ดนะครับ ยินเสียง buzzer นะครับ เดี๋ยว เราจะมาวัดตัวที่ ใช้ได้ปกตินะก็คือผมเอามาเทียบกันให้ดูเลยนะครับผมว่า ตัวที่ใช้ได้กับตัวใช้ไม่ได้จะเป็นในลักษณะไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะวัดตัวที่ใช้ได้ปกติก่อนนะครับ สายไหนก็ได้นะครับผมทั้งสองเส้น นะครับสามารถสลับกันได้เลยทั้งตัวของเข็มวัดของมัลติมิเตอร์แล้วก็ตัวของสายที่ออกมาจากตัว เพรสเชอร์สวิตช์ นะครับผม หนึ่งด้านนะครับแล้วก็แตะไว้นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งด้านนะครับ <coughs> นี่นะครับเพื่อนๆได้ยินเสียงนะครับผม อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองสลับดูนะครับผม อันนี้นะครับ ด้านนี้ก็แตะอีกหนึ่งเส้น อันนี้นะครับผม ก็จะมีเสียงนะครับผมมีเสียง buzzer ดังขึ้นนะครับผมอันนี้นะครับตัวที่ใช้ได้ปกตินะครับ แล้วเรามาวัดตัวอีกตัวหนึ่งตัวสีเทานะครับผม แล้วก็ผมจิ้มไว้ด้านหนึ่งนะครับผมแล้วอีกด้านหนึ่งเราก็แตะ อันนี้นะครับ ไม่มีเสียงเลยนะครับผม ไม่มีเสียงขึ้นเลยนะครับ สลับด้าน อันนี้นะครับผม อันนี้ก็ไม่มีเสียงเลยนะครับผมอันนี้ก็คือตัวที่ใช้ไม่ได้นะครับผม นะครับโดยปกติตัวที่ใช้ได้นะครับถ้าเราวัดนะครับ ก็จะมีเสียงนะครับผม ลักษณะนี้นะครับก็คือตัวที่ใช้ได้นะครับอันนี้ก็คือมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกนะครับผม แล้วแบบ มัลติมิเตอร์แบบ <coughs> ดิจิตอลนะครับผมก็เหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็ตั้งมาที่ย่านวัดเสียงนะครับผม เราก็หมุนมาทางด้านนี้นะครับผม เป็นรูปเสียงอยู่นะครับ แล้วเราก็ทำการแตะกันลองดูนะครับผม อันนี้เสียงจะไม่ค่อยดังนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวผมวัดตัวสีเทาก่อนนะครับ นี่นะครับเราแตะกันก็คือเสียงดังปกตินะครับผม นี่นะครับ ตัวสีเทาไม่มีเสียงเลยนะครับผม สลับด้านครับ นี่นะครับ ไม่มีเสียงเลยนะครับผม แล้วเราก็มาวัดตัวสีดำ ตัวสีดำนะครับผม นี้นะครับ <coughs> ก็จะมีเสียงขึ้นมานะครับผม มีเสียงขึ้นมาแล้วก็จะมี ค่าโอห์มนะครับผมค่าโอห์ม 0.02 นะครับผม สลับอีกทีหนึ่ง นี่นะครับผม ลักษณะการวัดตัว pressure switch ของตัวปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับผม